อ๋อเนี่ยของเล่นใหม่ เหมือนไหม ก็ที่เราไปสั่งกันวันนั้นอะที่ ไปสักไกลใช่ไหมก็ทำออกมาดูดีอะ ว่าเขาให้สีดูค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติดีทีเดียว เดี๋ยวลืมไปสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ กำลังเห่อของเล่นใหม่ค่ะเพราะว่า <coughs> ป้าอู้ต่อตู้ใหม่ทีนี้ก็เลยว่า สั่งปะการังเทียมเอามาลงตู้เนี่ยฮะส่ง น้องเท้าลองซูมไป แบกกันหน้ามืดแต่กระจกเป็นแผ่นๆเนี่ยนะฮะอันเนี้ยคือกำลังดูว่า ทำออกมาเนี่ย เขาให้สีดูเป็นธรรมชาติดีมากมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้เลี้ยง ปะการังเลี้ยงพวกอินเวอร์ทิเบรตเป็นๆ ใช่ไหมคะ อย่างของป้าอูเองเนี่ยเน้นปลาใหญ่เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เลี้ยงพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็เลยใช้ปะการังเทียมเนี่ยนะคะแทน มันก็ มีข้อดีของมัน คือตรงที่ว่า เราไม่ต้องไปนั่งประคบประหงมนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ ไอ้พวกที่เลี้ยงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนี่ วุ่นวายนะคะคนที่เขาเลี้ยงเป็นเขาก็เลี้ยงได้ออกมาสวยงามสวยกว่าธรรมชาติจริงๆอีกนะฮะก็เคยเห็นอยู่ แต่ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องว่าของเราในรายการเราทำเรื่องปลาล้วนเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปลงลึก หรือก้าวก่ายในเรื่องของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังให้ ท่านที่ชำนาญการทางด้านนั้น ท่านให้ความรู้ในทางด้านนั้นไปนะฮะ ป้าอูเองถนัดเรื่องปลาล้วนๆมากกว่าอ่ะมาเข้าเรื่องเราก่อน เนี่ย ทีนี้เนี่ยพอได้ไอ้ของเล่นชิ้นนี้มาปั๊บเนี่ย ก็เลยทำให้นึกถึงว่า สมัยเนี้ยการจัดตู้ มันง่ายกว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ปะการังเองยังไม่ผิดพระราชบัญญัติเนี่ย ยังซื้อหากันได้เนี่ยก็จะเป็นปะการังที่กัดฟอกขาวๆ จะขาวคล้ายๆอย่างเงี้ย นะฮะแต่ว่ามันเป็นตัวโครงหินปูนถ้าเป็นคนสมัยรุ่นป้าอุเนี่ยน่าจะเห็นขายกันตามชายหาดเนี่ยเยอะเลยแต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แล้วเพราะเป็นของที่ผิดพระราชบัญญัตินะคะแล้วเราก็รายการเราเองเราก็ไม่สนับสนุนอะไรที่ ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ นี้พูดให้ฟังว่าสมัยนั้นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการที่กัดขาวๆมันก็สวยในระดับหนึ่งตอนนั้นสำหรับที่เมื่อก่อนเนี่ย อะไรล่ะเทคโนโลยีต่างๆมันก็ยังไม่ดีมากเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็สวยละสำหรับสมัยนั้นนะฮะแล้วก็พอมาต่อมาก็เห็นมีการเอาสีมาตกแต่งมาทาไอ้ซากปะการังพวกนั้นพอหักออกมาก็เห็นข้างในขาวโพลนนะคะแล้วสีสมัยก่อนก็ แป๋นไปเลยอะฮะนะฮะเหมือนขนมเด็กอะอันนี้ก็เลยพอมาถึงยุคนี้มีการใช้เรซินใช้ไฟเบอร์อะไรก็แล้วแต่ มาเป็นวัสดุที่ทำไอตัวปะการังนี้นะคะ ซึ่งออกมาก็สะดวก ทนทานนะฮะ ขนย้ายง่ายนะคะ แต่ทีนี้ พอพูดมาถึงเรื่องวัสดุซึ่งเป็นวัสดุสังเคราะห์เป็น งานทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย ก็อยากจะ <coughs> ฝากบอก ท่านผู้ชมที่เลี้ยงปลานะคะว่าโอเคว่ามันสวยงามตกแต่งได้เหมือนธรรมชาติแต่มันจะมีข้อหนึ่งค่ะ ที่หลายคนอาจจะ ลืมคำนึงถึงนะคะคือชนิดของปลาเนี่ยนะฮะที่จะอยู่กับตู้พวกนี้ ถ้าเป็นไอลักษณะวัสดุที่เปราะเนี่ย ก็น่าจะต้องเลือกชนิดปลานิดหนึ่งพวกปลาที่ปากบอนนะคะอย่างพวกทริกเกอร์เนี่ยพวกปลาวัวเนี่ยนะฮะหรือปลาปากกระเป้าเนี่ยที่ชอบกัดชอบแทะเนี่ยนะคะเราก็พยายามเลี่ยงอย่าใช้กับตู้ที่มีวัสดุพวกนี้มันไม่ใช่อะไรฮะท่านผู้ชมคะคือมันจะทำให้ เสียของเราเพราะเคยมีฮะกัดเล่นไม่ได้กลืนเข้าไปนะคะกัดเล่นแต่ว่าคือเสียหมดเลยของสวยๆนะคะ อันนี้คือข้อหนึ่งส่วนอีกข้อหนึ่งคือชนิดของปลาที่ เอาเฉพาะเจาะจงเลยอย่างปลานกแก้วเนี่ยนะฮะ parrot fish เนี่ยนะคะ ซึ่งคนเลี้ยงปลาทุกคนทราบว่า เขากินโพลิปส์ปะการังอยู่แล้วในธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมาอยู่กับตู้ลักษณะเนี่ยนะฮะดิฉันเคยถาม คนที่ดูแล Public Aquarium เนี่ย พิพิธภัณฑ์ที่เป็นสาธารณะเนี่ยนะคะ บอกว่าเอาแล้วในกรณีที่ปลานกแก้วมันกินปะการังเป็นอาหารเนี่ยแล้วรวมกันไหมกับตู้ที่ใช้ปะการังเทียม หลายท่านบอกว่าจับออกค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้น ดิฉันก็เลยมานั่งนึกว่ามันก็อาจจะจริงนะเพราะว่า โดยพฤติกรรมของปลานกแก้วเนี่ยเขางับ โครงร่างแข็งของปะการังในธรรมชาติเนี่ย และอย่างที่ทุกคนก็ทราบว่าพอเขาเคี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาขับถ่ายออกมาก็จะกลายเป็นไอ้เหมือนทรายปนๆใช่ไหมฮะอันนั้นคือเพราะว่ามันเป็นหินปูนจากธรรมชาติซึ่งแน่นอนว่า มันไม่เป็นอันตรายต่อตัวปลาอยู่แล้วแต่นี่ในกรณีนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นวัสดุสังเคราะห์เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้เลี้ยงปลาเนี่ยนะคะพึงตระหนักตรงนี้ไว้นิดนึงว่า เขากัดเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วเขากลืนเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนวัสดุที่แปลกปลอมเข้าไปนะคะ ซึ่ง ก็ยังไม่เคยอ่านพบนะฮะว่ามีอันตรายอะไรตรงไหนแต่เรามานึกถึงไอ้พวกเศษอะไรต่างๆที่เรารณรงค์กันในทะเลที่ปลากินเข้าไปแล้ว ไม่ย่อยหรือไปบล็อกระบบขับถ่ายของปลาแล้วทำให้เกิดเพศเกิดภัยกับปลาเนี่ยนะฮะก็เลยฉันมีความรู้สึกว่า ความปลอดภัยแล้วเนี่ยลักษณะของปลาที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเราก็อย่าเอามารวมกับ ของตกแต่งสวยๆของเราอันนี้เพราะว่า1ทำเสียของ2มันอาจจะไม่ปลอดภัยกับตัวปลาเองแต่ในกรณีเฉพาะชนิดนี้นะฮะเฉพาะกลุ่มปลานกแก้วนะคะอีฉันไม่ได้พูดถึงปลาชนิดอื่นปลาชนิดอื่นก็สวยงามค่ะมุดเข้ามุดออกตามซอกตามหลืบนี้ได้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าใช้กันสีพวกวัสดุที่เขาใช้นี่คือปลอดภัยสำหรับปลานะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็น อีกตัวเลือกหนึ่ง ที่จะแนะนำในวันนี้ คือ เผอิญไม่ได้เตรียมกันเอาไว้ก่อนละว่าจะพูดเรื่องอะไรเผอิญได้ของเล่นใหม่มาพอดีก็เลย พูดขึ้นมาสดๆเลยเนี่ยนะฮะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแทนที่จะเอา หิน จากธรรมชาติหรือจากอะไรเนี่ยก็มาเป็นตัวนี้ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่าเราใส่ยาได้สารพัดไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะคะ อันนี้ก็ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งซึ่งจะฝากไว้ ก็ลองดูเนี่ยนะฮะน้องถาวลองซูมดูรายละเอียด ว่าสมัยนี้เขาทำได้เหมือนนะฮะดูไอ้ตรงส่วนที่เขาไล่โทนสีเนี่ยอย่างสีอ่อนไปสีเข้มขึ้นมาเป็นสีอ่อนเนี่ยเหมือนจังเลย นะคะ อย่างส่วนตัวแล้วชอบสีทึมๆอย่างเงี้ยฮะไม่ชอบสี แป๋นๆนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะนะคะสวัสดีค่ะ